อิตะดะคิมัส <laughs> โย่ฮัลโหลสวัสดีกับผมโอลีจากกูดูอนิเมะเรากลับมาอีกครั้งกับคุยกันหลังดู The Promised Neverland ตอนที่ 8 โอ้โห ในตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นตอนหนึ่งที่ผมประทับใจกับเรื่องนี้มากเลยนะ มีทั้งความสนุกตื่นเต้นเข้มข้นเร้าใจกดดัน โอ้โห เฮอาราบะจ้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่อง หรือว่าในแง่มุมของเทคนิควิธีการนำเสนอ แล้วก็มีข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่โผล่ขึ้นมาที่น่าพูดถึงพอสมควรเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่าว่าผมประทับใจตรงไหนยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันเลย Let's go ก็ประเด็นแรกเนี่ยผมขอเริ่มต้นจากการกล่าวแสดงความเสียใจให้กับตัวละครซิสเตอร์โคเน่ที่ได้เสียชีวิตเป็นรายที่2หลังจากตัวละครน้องกระต่ายคนนี้ไปนะครับ ก็ตัวละครซิสเตอร์โคเน่เนี่ยในตอนนี้ได้มีข้อมูลหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจ แล้วก็มีจังหวะ moment ที่น่าพูดถึง เรามาเริ่มต้นกันจากที่ในฉากแรกสุดที่ซิสเตอร์โคเน่คุยกับตัวมาม่าอิซาเบลล่านะที่มาม่าเนี่ยเอาจดหมายไปให้ แล้วก็จดหมายเขียนไว้ว่า เหมือนจะแต่งตั้งให้ตัวซิสเตอร์โคเน่ไปเป็นมาม่าของ จุดอื่นของแหล่งอื่นไป ซึ่งตอนแรกเหมือนนางก็แอบตกใจดีใจเล็กๆน้อยๆว่าโอ้มันเป็นเกียรติมากได้เปลี่ยนยศ แต่ว่าพอเราดูไปสักพักเนี่ยเหมือนนางก็ยังโกรธแค้น แล้วก็อันนี้ผมไม่แน่ใจก็อยากจะเชิญชวนทุกคนคิดดูแล้วกันว่าตกลงตัวซิสเตอร์โคเน่เนี่ยคิดว่าตัวเองได้ไปเป็นหมาม้าของที่อื่นจริงหรือเปล่า หรือว่ารู้ตัวทันว่า ตัวเองเนี่ยจะถูกกำจัดจะถูกจับแดกไปเนาะก็มันก็น่าสนใจดีผมมองว่าตอนแรกอาจจะไม่รู้ตัว แต่ว่าพอคิดไปคิดมาสักพักเนี่ยโอเครู้แล้วว่าเนี่ยคือจุดจบของชีวิตกูอันนี้ผมหมายถึงก่อนที่จะออกไป ที่นี่ด้วยนะออกไปหาเจอแบบตัวแกนม้าอีกทีหนึ่งอะตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วนะก็ลองถามกันเล่นๆดูแล้วกัน แต่ว่า นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีจังหวะที่เกี่ยวกับโคเน่ที่เป็นเรื่องราวของการเล่าอดีตให้ฟังว่าเธอเป็นที่มาที่ไปยังไง ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ตั้งแต่ตัวตุ๊กตาที่เธอเก็บมาตั้งแต่เด็กๆชอบมากรักมาย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจในช่วงเล่าอดีตเนี่ยจะมี2ประเด็นที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ อย่างแรกสุดมันเป็นให้เห็นว่าตัวของ การมาเป็นซิสเตอร์เนี่ยมีที่เป็นที่มายังไงนะ แล้วก็มีการฝึกฝนอะไรบ้าง ซึ่งอันนึงที่เราจะเห็นเนี่ยคือนอกจากมี skill เย็บปักถักร้อยเนี่ยต้องฝึกการต่อสู้มีการฝึกยูโดต้องทุ่มชาวบ้านด้วยนะดังนั้นซิสเตอร์เนี่ย ทุกคนเนี่ยก็ต้องมีทักษะการต่อสู้ในระดับหนึ่งมีทักษะในด้านร่างกายนิดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นตัวมาม่าใช้ของพวกนี้ในตอนท้ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือในย้อนอดีตเนี่ยมันจะมีจังหวะหนึ่งที่ตัวซิสเตอร์โคเน่ได้เห็นตัวละครมนุษย์ผู้ชายคนแรกของเรื่องที่โผล่มาที่เป็นแบบผู้ใหญ่นะซึ่งตัวผู้ชายคนนี้เนี่ยเหมือนจะทำงานเป็นหมอหรือเปล่านะอันนี้ก็ยังไม่ชัวร์ว่าคืออะไรกันแน่แต่ว่ามันก็เป็นการยืนยันชัดเจนว่ามีมนุษย์ เพศชายด้วยนะ <laughs> ไม่ได้มีหมายถึงในเชิงของผู้ใหญ่นะ ก็มีการให้เห็นแล้ว แล้วก็มีการทิ้งปากกาไว้เก็บปากกาไว้ได้ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตัวปากกานี้จะมีความหมายอะไรมากกว่าแค่เป็นปากกาหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของซิสเตอร์โคเน่ต่อมาเนี่ยก็คือก่อนที่ซิสเตอร์โคเน่จะออกจากบ้านแล้วก็ไปโดนจับเก็บเนี่ยก็นางได้ทอดทิ้ง กล่องคำใบ้อะไรบางอย่างให้กับทีมเด็กๆนะ ซึ่งเดี๋ยวเราคงต้องดูกันต่อว่ามันคืออะไรกันแน่ แต่ว่าก็จะเห็นว่านางก็ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากเนี่ยก็คือแม้ว่านางจะอยากจะกำจัดเด็กๆในระดับหนึ่งหรือว่าอยากจะไต่เต้าเป็นหมาม้าให้ได้เนี่ยแต่ใจจริงเนี่ยนางก็คือเหมือนแบบว่าเหมือน ไม่ได้ happy มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่กับโลกที่ตัวเองอยู่ ดังนั้นแม้ว่าตัวนางจะไปแล้วก็ตามแต่นางก็อยากจะ ช่วยเด็กๆให้หลุดพ้นจากสถานที่แห่งนี้ให้ได้ หรือว่าพยายามทำลายโลกที่มันชิบหายอย่างนี้ให้ได้ นางก็ไม่อยากให้มีคนต้องเดือดร้อนทุกข์ใจเหมือนกับที่นางผ่านมานะ แล้วก็สุดท้ายก่อนที่จะไปที่เรื่องอื่นเนี่ยก็ต้องชมอย่างหนึ่งคือผมชอบจังหวะที่ตอนที่ตัวซิสเตอร์โคเน่เนี่ย กำลังจะถูกปีศาจจับกินมากนะ คือมันจะเอาฉากซิสเตอร์โคเน่กับฉากกินข้าวของเด็กๆมา combo กันมาสับเปลี่ยนกัน แล้วก็มันทำให้ฉากของซิสเตอร์โคเน่เนี่ยที่ระหว่างกำลังโดนกินเนี่ยมันดู จะพูดว่ามันดู disturbing มันดูปวดใจปวดตับมันดู dark กว่าเดิมและมันเพิ่มความเข้มข้นของซีนได้ดีมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่การเริ่มต้นพูดอิตากากิมะจะเริ่มกินแล้วนะอะไรนะจนถึงตอนจบท้ายก็คือขอบคุณที่รับประทานอะไรเงี้ยจน ถึงแก่กรรมของตัวซิสเตอร์โคเน่ซึ่งผมอยากจะชื่นชมเรื่องราวของการกำกับการเรียกเรียงฉากเรียกเรียงภาพ รวมไปถึงดนตรีด้วยที่ผมชมอยู่แล้วทุกตอนนะก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและทำให้ซีนนี้น่าสุดยอดมากๆนะชื่นชมจริงๆและก่อนที่เราจะไปที่ไฮไลท์สำคัญมาม่าอิซาเบลล่าเนี่ยผมขอพูดถึงประเด็นอื่นๆก่อนละกันนะตั้งแต่เรื่องของตัวแกนม้ากับปีศาจทั้งหลายแหละนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวแกนม้าเนี่ยก็คือ นางนั้นจะเหมือนมีบทบาทหรือว่ามี ปรัชญาในการดำเนินในการดูแลของพวกนี้เนี่ยคล้ายๆกับตัวมาม่าอิซาเบลล่าก็คือแค่ควบคุมไว้ก็พอฉันไม่สนว่าไอเด็กพวกนี้มันจะทำอะไรควบคุมไว้ให้อยู่แล้วก็รอคอยผลลัพธ์ที่สุดยอดออกมาเท่านั้นก็เพียงพอดังนั้นไอสิ่งที่โคเน่ทำเนี่ยมันก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรเพราะว่าตัวเบื้องบนหรือว่าตัวแกนม้าเนี่ยที่รับรู้ที่อะไรเงี้ยก็เห็นดีเห็นงามกับการกระทำของตัวมาม่าอิซาเบลล่าที่ทำไว้อีกสิ่งหนึ่งที่น่าพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องของ ดอกไม้นะในตอนนี้มีการเอามาใช้อีกครั้งหลังจากที่ตอนผ่านๆมาเนี่ยมีโผล่มาบ้างหรือว่าอยู่ในเพลง OP บ้างแต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นข้อมูลอะไรซึ่งในตอนนี้เราจะเห็นว่าดอกไม้เนี่ย ปีศาจเอาไปใช้ปักตัวซิสเตอร์โคเน่ ให้ ผมไม่แน่ใจว่าเพื่ออะไรนะแต่อย่างแรกเนี่ยที่เราจะเห็นว่า reaction จากการปักเนี่ยคือเหมือนตัวดอกไม้เหล่านี้เนี่ยมันก็ดูดน้ำดูดเลือดออกมาจากร่างกายของมนุษย์คนนั้นทำให้กลายเป็นตัวผอมแห้งกลายเป็นตัวแห้งๆไปเลยคล้ายๆกับโคนี่ที่เราเห็นแล้วก็ดอกไม้จากที่เหี่ยวๆพอดูดมาปุ๊บก็เบ่งบานสีแดงอร่ามนะดังนั้นก็ น่าจะเป็นการให้เห็นว่ามันเป็นการดูดเลือดซะมากกว่าเพราะมันตรงกับตัวสีของสีแดงนะอาจจะเป็นวิธีการที่ทำให้แบบสมองไม่ถูกทำลายไปด้วยระหว่างที่อยู่ในขั้นตอนนี้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันต่อเกี่ยวเรื่องพวกนี้แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับคำว่าทีฟารีอีกครั้งหนึ่งที่ตัวแกนม้าพูดออกมาซึ่ง ก็พูดในเชิงว่าอาหารเราจะเอาไปเสิร์ฟที่ทีฟารีซึ่ง ก็ยังไม่มั่นใจว่าไอตัวทีฟารีที่ตัวแกนม้าพูดถึงเนี่ยมันเป็นสถานที่หรือว่ามันเป็นแบบอีเวนต์เหตุการณ์ครั้งยิ่งใหญ่นะที่จะต้องเสิร์ฟอาหารที่แบบจานสุดยอด perfect สมบูรณ์แบบให้ได้ก็อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเกี่ยวกับตัวแกนม้าเนี่ยมันจะมีช็อตจังหวะเล็กๆอันนึงที่ย้อนอดีตของแกนม้าให้ดูว่าโอเคนางอ่ะเห็นดีเห็นงามการควบคุมแล้วจะมีย้อนไปให้ดูว่ามันจะมีเหมือนเป็นช็อตอันนึงที่มีกลุ่มเด็กๆที่หมาม้าเลี้ยงดูอยู่ที่แกนม้าเลี้ยงดูอยู่กำลังจะ ออกจากสถานที่แห่งนี้จะปีนรั้วหนีไปแต่ตัว แกนม้าเนี่ยก็เรียกกลับมาได้หรือว่ารู้ว่าตัวเองควบคุมได้ซึ่งที่ผมอยากให้ชวนมาคุยกันเนี่ยก็คือตัวจังหวะย้อนอดีตนั้นเนี่ยไอตัวเด็กคนนั้นเนี่ยคือตัวของแบบ ตัวหมาม่าอิซาเบลล่าหรือเปล่านะหรือว่าไม่ใช่หรือว่าไม่เกี่ยวอะไรเลยนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะเรื่องเนี่ยตั้งใจทำให้ภาพมันเบลอๆให้เราไม่ดูไม่ออกว่าเป็นใครนะ คราวนี้เราพูดถึงไฮไลท์สำคัญ Best Girl ของเรื่อง The Promised Neverland นั่นก็คือมาม่าอิซาเบลล่านะ I love you มากมายในที่สุดนางก็ได้ออกโรงโชว์ power สักทีหลังจากที่ผ่านมา7ตอนเนี่ยนางอยู่เงียบๆอยู่เป็นเบื้องหลังโชว์แค่ออร่าความขรึมเป็นกดดันไปแต่คราวนี้เนี่ยเห็น power ของนางนางได้ทำ action อะไรบ้างและแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่นักนะ แต่ว่าก็ถึงเวลาตัวมาม่าออกโรงซึ่งอย่างแรกสุดเนี่ยก็เราได้เฉลยและได้รู้ความเฉลยแล้วว่าตกลงมาม่าเนี่ยรู้ทุกอย่างนะรู้ ไม่พูดทุกอย่างเดียวรู้เกือบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเร เป็น spy ซ้อน spy ทีนึงหรือว่าเรื่องของทีมเด็กๆว่ามีใครทำอะไรกันบ้างมีอยู่5คนนะซึ่งตัวมาม่าก็ดูออกหมดแต่ว่าที่มาม่ายังไม่รู้เนี่ยก็จะมีเรื่องของ ไพ่ตายของเรที่ซ่อนอยู่ใต้เตียงนอร์แมนหรือว่าสิ่งที่ตัว ซิสเตอร์โคเน่ทิ้งไว้ แล้วก็มีแผนการลับของ เอมม่าก็ยังไม่ได้พูดว่าคืออะไรนะดังนั้นก็จะบอกว่ารู้ทั้งหมดก็ไม่ได้ แต่ว่าก็เหมือนจับไตแล้วก็เปิดเผยให้เด็กๆรู้แล้วละกันว่าฉันถึงเวลาฉันต้องจัดการเรื่องด้วยตัวเองแล้วนะ ซึ่งช็อตที่ผม ชอบมากๆในซีนในตอนนี้นะก็คือตอนที่ตัวของ มาม่าอิซาเบลล่าไปเผชิญหน้ากับเอมม่าและนอร์แมน ซึ่ง อย่างแรกที่น่าสนใจเนี่ยก็คือตัวหม่าม้าเนี่ยก็บอกว่าโอเค สิ่งที่ฉันทำไปทุกอย่างเนี่ยแม้ว่า มันจะดูโหดร้ายโหดเหี้ยมเนี่ยแต่ความจริงเนี่ยถ้าเรามองในมุมตาลปัตรนิดหน่อยเนี่ยมันก็ ความจริงฉันรักพวกเธอมากเลยนะฉันอยากจะทำให้พวกเธอเป็นผลงานชิ้นดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วก็ชีวิตที่พวกเธอเป็นอยู่เนี่ยมันก็ happy มีความสุขดีไม่ใช่เหรอทำไมต้องต่อต้านทำไมต้องอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมซึ่งผมมองว่า ก็มันก็เป็นมุมมองตาลปัตรที่น่าสนใจดีแล้วก็เราก็ทำให้เราเข้าใจตัวหม่าม้ามากยิ่งขึ้นระดับหนึ่งนะ แม้ว่าเขาเรียกว่าอะไรมันก็เห็นว่านางพูดว่ารักเด็กๆแต่ว่าก็รักในอีกสไตล์หนึ่งแล้วกันไม่ใช่แบบทั่วไปนะ แล้วก็มาถึงช็อตเอมม่ากับนอร์แมนเนี่ยโอเคกูรู้กูโดนจับได้แล้วกูก็จะหน้าด้านดื้อ ทำแผนตัวเองต่อไปแล้วก็พยายามจะไป บุกจัดการตัวหมาม้าแต่ว่าก็อย่างที่เห็นว่าในตอนแรกซิสเตอร์โคเน่เนี่ยตัวซิสเตอร์ต่างๆเนี่ยมีการฝึกฝนเรื่องทักษะการต่อสู้มาก่อนนะซึ่งขนาดซิสเตอร์โคเน่ตัวใหญ่เท่าควายยังกลัวมาม่าอิซาเบลล่าดังนั้น เราก็ได้เห็น power ของมาม่าอิซาเบลล่าที่ มีเสียงกรึบโอ้โหตอนเสียงกรึบนี่โอ้โหเจ็บแทนนะเด็บได้ยินเสียงแล้วอ้อ sound effect ยอดเยี่ยมมากนะแล้วก็เราก็จะเห็นภาพสั้นๆจังหวะหนึ่งที่เหมือนนางจับกดตัวเอมม่าแล้วก็มือหลังของเธอเนี่ยเหมือนจับขาเอมม่าบิดหักนะแค่นั้นเองแล้วขาเอมม่าก็หักก็เดี้ยงไปแล้วก็น่าจะส่งผลในระดับหนึ่งในการหลบหนีนะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ในการหนีหรือออกจากที่นี่เนี่ยแผนการก็คือมันจะต้องวิ่งออกไปนะต้องเดินต้องมีปีนป่ายออกไปดังนั้นการที่ ตัวเอมม่าถูกหักขาเนี่ยทำให้เคลื่อนไหวได้ยากขึ้นนะแล้วก็ใน ช็อตจังหวะที่เอมม่าโดนหักขาแล้วก็จะร้องแว่แว่แว่เนี่ยก็มันก็มีฉากที่หม่าม้าแบบปลอบโยนโอ้เด็กดีเด็กดีไม่เจ็บเนาะโอเอโอเอโอเออุ้ยชอบมากนะชอบมากเป็นซีนที่ผม หลงรักตัวหม่าม้ายิ่งไปกว่าเดิมนะอยากโดนโออย่างนั้นบ้างแต่ไม่อยากโดนหักขานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแม้ว่าหม่าม้าจะเริ่มเผยตัวแล้วแต่ว่าในเขาเรียกว่าในเรื่องของสงครามจิตวิทยาสงครามสติปัญญาเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายนักเป็นแค่เรื่องการโชว์บารมีพลังซะมากกว่าแล้วก็เรื่องของ การหลบหนีของเด็กๆเนี่ยมันก็ยังมี option อีกเยอะยังมีแผนการที่อยู่ในการดำเนินการยังไม่ถูก shutdown หมดดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะตื่นเต้นรอคอยต่อไปมากเนี่ยคือหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายเผย เผชิญหน้ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยคราวนี้มันต้องเป็นสงครามจิตวิทยาจริงจังและเป็นสงครามสติปัญญาและว่าตกลงหมาม่าจะรู้ทันแผนเด็กๆหรือไม่หรือว่าเด็กๆจะมีเทคนิคทำยังไงกับตัวแผนหมาม่าที่ คอยจับจ้องอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยหรือว่าหมาม่ามีแผนเคาน์เตอร์ซ้อนไว้เตรียมไว้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเริ่มเพิ่มความเข้มข้นในตอนต่อๆไปได้นะแต่ผมหวังว่างั้นดีกว่าเนาะก็ตอนนี้ประมาณนี้ละกันทีมเด็กๆเนี่ยก็ไม่ทำอะไรมากมายนักส่วนใหญ่เป็นการ reaction ต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นภายในตอนแล้วก็ตัวเด็กๆแผนการต่างๆก็ไม่ได้มีการขยับมากมายเท่าไหร่นักก็เหมือนโดนหมาม่าคุกคามไปอะไรอย่างนี้ อีกจังหวะเล็กๆน้อยๆหนึ่งก็คงเป็นของตัวฟิลเดอร์แมนของเรานะ <laughs> ที่ ทำอะไรอีกแล้วเนี่ยตอนนี้คือฟิลเดอร์แมนโผล่มาทีไรมันก็จะมี สิ่งที่แบบทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยตั้งคำถามได้ตลอดนะว่าคนอื่นเขาตื่นกลัวตกใจกันว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแต่ตัวฟิลเดอร์แมนก็ยืนเอ๊ะเออน่ารักอยู่ <laughs> อะไรเงี้ยคือก็ไม่รู้นะว่า ฟิลเดอร์แมนเนี่ยตกลงมันอะไรกันแน่นะ <laughs> ยิ่งดูยิ่งสงสัยยิ่งทำให้เราหงุดหงิดนะแต่ว่ามันน่ารักแล้วก็อยากรู้ตกลงมันมีอะไร เออมีแบบความลับอะไรจริงๆจังๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่โจ๊กเกอร์ทำให้เราปวดหัวเล่นๆเฉยๆสนุกๆไปแล้วก็น่าสนใจดี กับตัวฟิลเดอร์แมนของเรานะก็ตอนนี้ประมาณนี้ละกันสำหรับผมในตอนนี้เป็นตอนที่ผมประทับใจมากนะเป็นตอนที่ได้เห็นบารมีของมาม่าที่ผมตื่นเต้นรอคอยมานานแสนนานแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเลยนะแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรมากมายก็จริงแต่ว่าแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะแล้วก็อ่ะก็หากคุณมี ข้อสงสัยมีชื่นชอบจังหวะไหนช็อตไหนเป็นพิเศษหรือไม่ชอบช็อตไหนจังหวะไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนถกเถียงกันมาได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ผมโอลีจากกูดูอนิเมะคงจะต้องขอลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย